เป็น13พิมพ์แรกนะครับเป็นพิมพ์โพหกนะฮะ
ใช่
โพหกก้านนะฮะภาพผิวอะแตก
อืม
ช้ำ
อ่า
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยโพ
โคหกก้าน
มันมักจะไม่ค่อยติด
ใช่
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย ตก
สู้ไม่ไหวเว้ยไอ้เหี้ยจะสู้เว้ยสู้ไม่ไหวแต่ว่าองค์เนี้ยเดี๋ยวถ้าขายได้นะเดี๋ยวพี่แบ่งให้ 5,000
โอ้ยมึงจะตบกูหรือเปล่า
พอแล้วครับ
สวัสดีครับมาพบกับผม
เฉินรังเทพครับและท่าน
สวัสดีครับ
รัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนรังเทพและก็เดอะจอขอเดอะร็อกสักหน่อยฮะ เอ
เออไม่ดังเลยวะช่วงหลังๆเนี้ยเอ้ยแม่งหมดแรงว่ะ
วันนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญสองท่านนะครับนี่ครับผม
สวัสดีครับผมไปพระบันเทพครับ
ไปพระพันเทพครับแล้วก็น้องตองพุทธมณฑลนะครับไอ้น้อง
ไม่ใช่นะตองสุดหรือเปล่า
อืม เออ
ตองนี่ ไปขี่รถมอเตอร์ไซค์จนหัวนี่ทองไปหมดเลยนะ
ตากแดด
ตากแดดนะฮะ
ล่าสุดเมียจับได้ว่าไปซื้ออะไรรถแพง
ฮะ
แล้วเป็นไง
อ่า เรียบร้อยครับ
<laughs>
เฮ้ยวันนี้ก็คือคุณไปพระพันเทพเนี่ยกับน้องตองเนี่ยเขามาเนี่ยก็คือว่าวันนี้เขาก็เอาพระองค์นี้เนี่ยฮะมาให้ผมชมเลยครับเพื่อนๆนี่
ครับ นี่
เป็น13พิมพ์แรกนะครับเป็นพิมพ์โพหกนะฮะ
ใช่
โพหกก้านนะฮะซึ่งองค์นี้ก็คือก้านเด้งเอาอันนี้พูดแบบตรงๆมาคือพี่เคยมีโพหกองค์หนึ่ง
อืม
องค์นั้น12แชมป์องค์นั้นอาจจะสวยกว่าองค์นี้แต่องค์นั้นทุนถูกเพราะว่าซื้อตั้งแต่ไม่มีใครเล่นแต่ณตอนนี้อาจจะต้องซื้อทุนแพงขึ้นเยอะแหละ
อืม อ่า อืม อืม คูณสองน่าจะคูณสองคูณสามแหละ
ใช่ใช่ใช่ก็คือองค์เนี้ย พี่พลลองส่อง
อันนี้ผมมาส่องเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็องค์นี้ได้
เดี๋ยวองค์นี้ไปเยี่ยวอีกไหมอันนี้ไม่ได้เยี่ยวใช่ไหม
องค์นี้ไม่ได้ไปเยี่ยว
องค์เนี้ย พอดีว่าโทรไวสุดไอ้ไปลงประมาณลงเฟซอยู่ประมาณสัก
อ่า
ไม่เกิน3 นาทีอ่ะปุ๊บผมโทรก่อน
อ่า
หลังจากนั้นมีคนโทรมากี่คนเอางี้
เยอะเยอะเยอะเพราะองค์นี้มันสวยจริง
โทรมาประมาณกี่คนอ่ะ
ๆ8-9 คนได้
8-9 คนคือโทรมาเลยแล้วบอกคนที่โทรว่าไง
ใช่ครับ พี่เฉินจองดูครับ
แล้วคนอื่นเขาว่าไง
โอ้ยกูไม่ได้แล้วแหละพี่เฉินจองดู
เอาไปวะแล้วคนแม่งไม่ค่อยอยากยุ่งกับพี่ด้วยนะมันเป็นอะไรวะ
ฮะ โอ้ก็พี่ขายถูกอ่ะ
ขายถูกอะ คือไม่มีคนพูดเรื่องเหรอว่าเฮ้ยถ้าพี่เฉินเกิดจบแล้วเขาไม่ไหลต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครพูดเลยเหรอ
โอ้ไม่น่าจะมี
ทำไมเขามองเราเป็นซาตานขนาดนั้นเลยโหดร้ายขนาดนั้นเลย
โอ้โหปีศาจ
เป็นไงองค์นี้พี่
มันใส่แป้งใหม่หรือเปล่า
นั่นน่ะ
พี่ไปอาบน้ำมา
อืม
กิ๊บเลยนะ
พระเขาไม่ได้ใช้
คือ องค์นี้นะเพื่อนๆวิธีการดู13พิมพ์แรกเนี่ย
ดูยังไงเพราะปกติพระ13พิมพ์แรกเนี่ยพระเนี่ยตั้งแต่ปี246อะไรวะ 68
2468 ใช่
68
พระนี่มัน
ร่วมร้อยแล้วนะร่วมร้อยปีแล้วนะ
ร่วม100 ปี
เกือบล้อ
คือพระรุ่นเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเจอสภาพผิวอะแตก
อืมใช่
ช้ำๆ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยโพ
โพหกก้านอ่ะ
มันมักจะไม่ค่อยติด
ใช่ใช่
ติดก็ติดน้อยที่จะเจอสภาพแบบติดลักษณะเงี้ยผมว่า มีไม่เกิน 10% แล้วกันของรุ่นนี้มันน้อยส่วนใหญ่มันจะติดบางองค์ก็หน้าเป็นรอยแตกหรือแบบว่ามีรอยแตกตามองค์พระหรืออะไรแต่องค์เนี้ยค่อนข้างจะสมบูรณ์
อ่าจริงๆไม่เกิน 10% อืม ก็ลองจากองค์พี่มาก็องค์เนี้ย
ใช่องค์นั้นพี่ซื้อตั้งแต่ปี62 องค์นั้นนะเดี๋ยวจะให้ขึ้นรูปให้ดูไอ้องค์12แชมป์นั่นนะ
อืม อืม
ซื้อปี62เจ้าของอ่ะเขาบอกพี่ว่า คือชั่วโมงนั้นเซียนหลวงปู่โต๊ะอ่ะปี62อ่ะคนที่ซื้อ13พิมพ์อ่ะดูเป็นกันน้อยมาก
นี่ไม่กี่คนไม่กี่คน
ซึ่งคนก็จะรู้สึกว่ามัน
มันไกลตัวอืม
ขายยากด้วยแล้วก็ดูกันไม่ค่อยเป็นแต่องค์นั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะเจ้าของอ่ะเขาเปิดมา100,000ตอนหลังพี่ก็ซื้อได้90,000
อืม
แล้วก็พี่ก็ขายไปแล้วยังไม่อยากบอกราคาเดี๋ยวโดนฟ้อง
ฮะ ขายไปแหละ150,000
ไม่อยากบอกราคาเดี๋ยวจบราคานี้ก่อน
อ่าอ่า
ซึ่งองค์เนี้ยมันก็เป็นองค์แบบ feel แบบน้องๆองค์นั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือสมบูรณ์
ใช่
ก็มาถ้าถามว่าในมุม13พิมพ์อ่ะ ให้พูดตรงๆเมื่อก่อน13พิมพ์ราคาแพงกว่าปิดตาทุกรุ่น
เหมือนคนเล่นรุ่นเก่าก็จะนิยมแช่น้ำมนต์13พิมพ์
ใช่ แล้วรู้ไหมว่าทำไม13พิมพ์อ่ะคนรุ่นเก่า
อะไรพวกเนี้ย
เซียนสมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้
อืม
ปิดตาเขาเอาไว้ขายนะ
อ่าใช่
13พิมพ์เนี่ยเอาไว้ห้อยเพราะอะไรรู้ไหม
เขาเน้นพุทธคุณไง
ใช่คือมวลสารน่ะที่เขานำมาจัดสร้างพระชุด13พิมพ์เนี่ย
อืม
ก็จะมีพวกสมเด็จวัดระฆังที่แตกหักเสียหาย
วัด วัดพับ
มวลสารของวัดพับนี่เป็นกระสอบเลยนะ
ใช่เยอะมากเยอะมาก
ใช่แล้วก็จะมีผงพุทธคุณของหลวงปู่โต๊ะค่อนข้างเยอะเลย
อ่า ผงอิทธิเจ
ใช่แล้วก็จะมีมวลสารของหลวงพ่อใกล้วัดหงส์อีก
ใช่ครับ
ซึ่งเอางี้แค่มวลสารของรุ่นนี้ แค่มวลสารก็คือนับว่าไม่ต้องเสกก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
มวลสารสมเด็จอ่ะพูดง่ายๆอืม
ใช่ก็คือคนรุ่นใหม่ๆอ่ะบางทีอาจจะมองเขาเรียกอะไร ไม่รู้คุณค่าแต่ต่อไปอ่ะพระรุ่นนี้จะต้องแพงกว่ามากเพราะอะไร
ใช่ครับ จริง
พระจำนวนการสร้างของ13พิมพ์เนี่ยมันน้อยน้อยน้อย
อืม
มีสัก 10% แล้วกันนะปิดตานี่มันสัก 90% อ่ะคือมันเยอะมากแล้วตอนนี้ราคาพระปิดตาค่อนข้างจะ
อืมใช่ใช่
แรงค่อนข้างจะเต็มกราฟแล้วแต่อันนี้ยังซื้อได้ในราคาณปัจจุบันเพราะว่า13พิมพ์เนี่ยเขามี13พิมพ์ให้เลือกเล่นอย่างขาโต๊ะอย่างเงี้ยอันนั้นคือแพงแล้วขาโต๊ะนี่คือ
อืม อืม
ไม่สวยล้านกว่าบาทเขาตีล้านขึ้นหมดแล้วองค์สวยๆเป็นดาราอะไรเขาตีเลข2
อืม อืม
2ล้านแต่อย่างเงี้ยยังอยู่ในเกณฑ์หลักแสนคือจริงๆก็เป็นพระชุด13พิมพ์เนี่ยเป็นพระชุดที่น่าสะสมมาก
ใช่ ถ้า2-3 แสนชั่วโมงนี้ได้อะไรบ้างพระปิดตา ได้เงินล้านสภาพไม่สวย
ใช่หรืออาจจะได้กระหนกข้างตะกรุดเงินคู่สภาพแชมป์สักองค์หนึ่ง
ได้ อ่า อ่าสร้างเป็นหมื่นองค์เงี้ยอ่าอ่า
แต่ถ้าเทียบศักดิ์ศรีอันนี้เราพูดถึงศักดิ์ศรีอย่างนี้รุ่นแรกของท่าน
อืม อืม
น่าเก็บกว่าเยอะ
น่าเก็บกว่าใช่ครับ
ในมุมนี้นะคือเขาถึงบอกว่าเซียนรุ่นเก่าอ่ะ ห้อย13พิมพ์แต่ปิดตาเอาไว้ขายเพราะเมื่อก่อนปิดตานี่เยอะมาก
ใช่ ปิดตาเนี่ยเป็นเรื่องของพุทธพาณิชย์
ประมาณนั้น
แต่พวกเนี้ย เกี่ยวกับพุทธคุณ อืม
ก็คือ ถ้าสมมติว่าผมจะเลือกห้อยนะระหว่างปิดตาไม่ใช่ว่าไม่ดีดีหมดพระของหลวงปู่โต๊ะท่านดีทุกรุ่นแต่ถ้าในเรื่องที่แบบว่าเราได้ทั้งมวลสารด้วยใช่ไหมทั้งของสมเด็จวัดระฆังวัดพลับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ อืม อืม
แล้วก็หลวงปู่ก็ยังมาปลุกเสกอีกศักดิ์ศรีก็รุ่นแรก
อืม ใช่
อารัมภบทกันมาตั้งนานแล้ว
อืม
ราคานี่
อืม
เฮ้ยวันนี้มาเขาบอกมาดเข้มนะเขาบอกว่าวันนี้เขาไม่กลัวเดอะจอนะ
มาดิ
นี่ พี่บอกมาดิเอ้ไม่ธรรมดานี่
เฮ้ยเสียงหายใจขู่เลยดิ ลึกๆหายใจลึกๆโอ้
ไม่
ก็
โห
กลัวนะวันนี้ไม่กลัวนะวันนี้ผมมีหนวดนะ
วันนี้ไม่กลัววันนี้ไม่กลัวอ่ะเปิดเท่าไหร่องค์นี้
เออ สำหรับพี่เฉินนะคนเดียวนะ
คนเดียวเลยแพงกว่าคนอื่นไอ้เหี้ย
เอาไป 260,000
260,000
เฮ้ยสมัยก่อนซื้อมาเท่าไหร่เราเช่าอ่ะ
อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเราซื้อจบก่อนแล้วเราค่อยบอกทุกอย่าง
อ๋อ
แพง เอางี้ ยังไงก็ต้องต่อเพราะเป็นน้องหลักนะ
จะต่อเยอะ
120,000จบเดี๋ยวโอนเลย
ไม่
ฮะ
ไม่ต่อเยอะเอางี้ขอสัก220,000แล้วกันเอาไง220,000
2,500
เฮ้ยโอ้ยเฮีย
ตบยังสู้ไม่ไหวเว้ยไอ้เหี้ยจะสู้เว้ยสู้ไม่ไหวเว้ยหลับ
โอ้
น็อก อ่ะ
อ่ะปลุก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 เออปลุกหน่อยปลุกหน่อย
เดี๋ยว ลุกขึ้นมาก่อนเจ้าใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน
ปะโถ
เอางี้
ขอโทษครับ
ไปเดี๋ยวเอางี้ สู้ไม่ไหวเหรอเมื่อกี้สู้พลังไม่ไหวเหรอ
ฮะ มันดังเกินว่ะ
ตกใจ
กระดูกแตกไปแล้ว
เอางี้ไป
อืม
องค์เนี้ยพี่ไม่อยากต่อเยอะเพราะว่าพอพี่เจอพระที่ถูกใจแล้ว
จบ
ไม่จบเดี๋ยว
อ่ะโอ้โหไม่เล่นมุกเลยอ่ะผมว่าจบพี่บอกยัง
ไม่ ยังเอาไง
เออเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ไม่พูดนะ
เอา
จบ
ยัง
เออ
เอางี้ องค์เนี้ยพี่ถูกใจแล้วเอาพูดแบบตรงตรงมาเลยแต่ว่า ขออีกสักหน่อยแล้วจบเลยพี่ขอ240,000แล้วจบเลย
อืม
มันเปิดมาเท่าไหร่นะ
มันเปิดมา 260,000
240,000
อ๋อ
ไอ้ไปมันจะไม่ได้ลดได้เยอะหรอกแต่ว่าองค์เนี้ยเดี๋ยวถ้าขายได้นะเดี๋ยวพี่แบ่งให้ 5,000
โอ้โหนี่มันก็ตบที่กันกว่าวะเนี่ย
พอแล้วครับ
หลับแล้วหลับอีกแล้ว
โอ
หลับแล้ว
้ย
สู้ไม่ไหวแล้ว
มึง
ครับพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
อาจจะ นั่งก่อน
ผม
กูว่า
ขี้เกียจตายบ่อย
เดี๋ยว
ให้อะ
แม่งคุ้ม
ให้ครับ
โอเค
มึงจะคุ้มค่าตบไหมเนี่ย แม่งพังหมดแล้วเนี่ย เอ๊ะมือแดงไงแดงไง
โชว์หน่อย
ดูหน่อยโอ้โห
โอ้
กระดูกโคตรแดงเลย
ทำไมเส้นมันลึกจังว่าอะไรมือ
นี่ นี่แก่ตัวไปนะไม่เป็นไรหรอก กระดูกแตก
กระดูกแตกไม่ได้
ก็โอเคเพื่อนๆองค์นี้นะครับสมเด็จ13พิมพ์แรกพิมพ์โพ6นะครับจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ราคา 240,000 บาทครับผมก็มาถึงหน้าที่ของท่านอยู่แล้วครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังควรรังเทพ
120,000
นี่วันนี้เมื่อกี้ก็เพิ่งซื้อได้นะก่อนไปมาแป๊บหนึ่งนี่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดวัดช้างให้องค์แชมป์
ไหนพี่ ผมกล้อง
นี่ซื้อมาเกือบล้านนะ ซื้อมา 900,000 นะ
เอาไวๆพี่ร้านขายปะ ร้านหนึ่ง
ยังไม่โดนหรอก
ฮะ
อันนี้พระอย่างเงี้ยพี่เก็บรอรอบ
เหรียญเลือดเลยนะ
เก็บรู้เปล่าสภาพนี้นะถ้าตอนชั่วโมงแรงๆองค์นี้1.4 ล้าน 5 ล้าน5
ต้องมี
ถ้ามองเพชรเนี่ย
ใช่
ล้านห้าเนี่ย แล้วล้านห้านี้ไม่ใช่ว่าเราจะขายแต่ว่าพระเครื่องนะเพื่อนๆอย่างตอนนี้กระแสหลวงพ่อทวดเนี่ยเขายังไม่มาแต่หลวงพ่อทวดเนี่ยคือเป็นพระเขาเรียกนิรันตรายคือยอดนิยมคือคนเล่นมากที่สุดในประเทศไทยถูกว่าเดย์
ใช่ครับ
ทำไมเดย์ถึงเลือกเล่นหลวงพ่อทวดอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
พระเยอะพี่แล้วคนอ่ะ เซียนหลวงปู่ทวดนี่ทั่วประเทศไทยนะ
เอางี้กันทุกตู้ซื้อหมดปู่ทวดถูกไหมบางหลวงพ่อยังไม่ซื้อถูกไหม
ใช่
ก็เดได้มากี่องค์อะไม่เหลือ
อันนี้แบบว่าไม่ใช่แค่ยอดนิยมนะแต่ว่ามันเป็นสากลเลย
เ
ใช่ใช่
สากลนิยม
ดโชว์ประมาณไม่กี่ชั่วโมงก็ไปแล้วปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วเห็นหลวงปู่ทวดเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็ปิด
ใช่ไหมถูกไหม
ฉะนั้นเนี่ยอย่างพระหลวงพ่อทวดเนี่ยชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงอันนี้เป็นช่วงปลายปี เนี่ยทุกคนจะประสบปัญหาเดียวกันตรงที่ว่าพระจะขายไม่ค่อยได้เพราะอะไรเพราะจะรู้สึกว่า พวกเจ้าสัวหรืออะไรโรงงานใหญ่เขาเตรียมจ่ายโบนัสจ่ายอะไรให้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนก็จะกลับบ้านกันตอนนี้เขาจะไม่ใช่เทศกาลซื้อพระแต่กลับกันนะรังเทพเนี่ยจะซื้อช่วงเนี้ยจะซื้อกดดันได้ในราคาไม่สูงมาก
เหรียญเลื่อนตรงนี้ผิวมีเสน่ห์นะ ขึ้นน้ำทองข้างหลังแบบขึ้นแบบคราบลุ้งบางๆ
องค์นี้ เหรียญเลื่อนนี่นะซื้อองค์สุดท้ายพี่เราซื้อตอนปี 62มีให้เลือกเยอะนะแต่ถูกใจรังเทพมันไม่ง่าย
ใช่
เฮ้ยตรงนี้มียาขัดด้วยเหรอ
มีดิคือเหรียญเลื่อนเนี่ยคือถ้าให้ครบสูตรก็ยาขัดน้ำทองแล้วก็จมูกโด่งหน้าโด่งหลังเส้นหน้าผากติด
ดูหลักการเดียวกับสชไหมพี่อย่างเงี้ย
เหมือนกันเหมือนกันก็อย่างพี่ดูสชก็จะเป็นเส้นหน้าผาก3เส้นมีจมูกร้อยยาขัดหน้าหลังมีน้ำทอง
เดิม100%
ต่ออะไรนะเมื่อกี้
ล้านหนึ่ง โอนเลย
ยังห่าง เอาไปล้าน
9
หลับต่อ
นั่งก่อนหลับหลายรอบแล้ว
กูจะได้เลขบัญชีไหมวะเนี่ย
พอแล้ว
เลขบัญชีเลขบัญชี
กูจะได้เลขบัญชีไหมเนี่ย
053
อันนี้สวยไหม
พาคิน
ยอดเท่าไหร่วะ200,000 240,000
โชว์หน่อยนี่
240,000ครับ
อันนี้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับผม นี่ตอนนี้ก็กำลังแรงนะลองส่องดูก่อน
ตรงนี้เท่าไหร่ครับ
องค์เนี้ยตอนเช่าเนี่ยก็เป็นราคาที่ว่าอันนี้เช่าเมื่อตอนประมาณน่าจะปี63ซึ่งราคาตอนนั้นเช่าเนี่ยคือไม่มีใครกล้าซื้อราคาเนี้ยแต่ณปัจจุบันเนี่ยเหรียญเปลือยๆนะขายกันแตะล้านแล้ว
หนึ่งสีสองสีสามสี
ขายแตะล้านเนี่ยสภาพคนละเรื่องกันอย่างนี้นะ
โอ้โหองค์นี้ลงเข้มจัดเลย
ค้ำเท่าไหร่ อยากได้ยินราคา
1.5 ล้านไป
ซื้อดีซื้อดี ขอเก็บไว้ก่อนองค์นี้เป็นองค์ที่แบบสวยสุดตั้งแต่ที่เคยเล่นได้มานี่คู่นี้เก็บไว้เลย เก็บไว้ให้ใจ
แม่บนในคอก็
จะจ่ายอีกแล้ว
เดี๋ยวจะจ่ายกันมันล้มมวยผมองค์ละ70,000
อ่ะยอดอ่ะ40,000ใช่ป่ะ
240,000 บาท
โอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่
เข้าไหมเข้ายัง
เข้าเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องไบรท์เป็นอย่างสูงนะที่วันนี้มาแบ่งพระให้พวกพี่ๆกลุ่มรังเทพนะ
ได้ครับ ได้
ก็โอเคถ้ายังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากลุ่มรังเทพด้วยนะครับวันนี้ตัวผมเฉินรังเทพท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพลรังเทพและก็
สวัสดีครับ
น้องไบรท์พระพันเทพและก็น้องตองแล้วก็เอ้ยอะไรเกิดวันนี้หน่อยที่มาออกกล้องหน่อยสักทีมา นี่เข้ามาทางนี้มานั่งตักมานี่
โอ้โหมีนั่งตักด้วยโอ้โห มีนั่งตัก
นั่งทีละแล้วน้องเรโกะนี่เวลานั่งทีละเข้าร่องทุกที
โอ้โห
แล้วก็นี่คือน้องเรโกะนะครับ
เลือกบากามาเยอะเลย
แล้วก็ เดอะจอขอเดอะร็อกสักที
แรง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 
โอเคขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยยังเจ็ดคำ
อะไรอ่ะ
โวยโวยสักยันสักผู้ความเห่ากุย
เฮ้ยสาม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  สาม
ไปเถอะไอ้เหี้ย
ในกันในกันจีกาซูนลอยโอเคขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับเย้